ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของการก่อสร้างเส้นทางรถไฟ กับครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ที่ต้องถูกจารึกไว้ จากแสงแรกที่ทะลุผ่านอุโมงค์ดอยหลวง ความยาว สามพันสี่ร้อย เมตร ในจังหวัดเชียงรายได้สำเร็จเมื่อวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สู่การวางหมอนพร้อมเชื่อมรางรถไฟรางแรกลงบนผืนแผ่นดินถิ่นล้านนาตะวันออกในช่วงปลายเดือนกันยายนของปีเดียวกัน จนมาถึงแสงที่ลอดทะลุผ่านอุโมงค์แม่กาจังหวัดพะเยาในช่วงข้ามเดือนถัดมา ซึ่งนับเป็นความสำเร็จก่อนแผนงานที่วางไว้ถึง สิบ เดือน สิ่งเหล่านี้ล้วนมาจากความมุ่งมั่นตั้งใจและความทุ่มเทเพื่อให้ทางรถไฟสายนี้ก่อสร้างได้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย
โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่นะครับสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับก็เป็นโครงการที่สำคัญของประเทศนะครับเส้นทางที่เป็นสาธารณประโยชน์ให้กับประชาชนนะครับแล้วก็เป็นโครงการที่การรถไฟเนี่ยให้ความสำคัญโครงการนี้มาโดยตลอดโครงการนี้ก็มีการเริ่มสำรวจออกแบบเนี่ยมาเป็นเวลานานแล้วนะครับก็เกือบหกสิบกว่าปีแล้วนะครับจนในที่สุดเนี่ย รัฐบาลก็อนุมัติโครงการนะครับให้การรถไฟเนี่ยเราทำโครงการนี้วันนี้ก็ถือว่า ก็ต้องถือว่าเป็น วันสำคัญอีกวันหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์นะครับรถไฟของประเทศนะฮะที่ถือว่าเป็นปฐมบทเป็นสัญญาณแห่งความสำเร็จของโครงการนะครับที่เราจะมีเส้นทางรถไฟสายใหม่นะฮะบริการให้กับประชาชน
ในโครงการนะครับทั้งสามสัญญาเนี่ยมีรางที่ผลิตอยู่สองประเทศนะครับซึ่งทั้งสองประเทศเนี่ย เป็นมาตรฐานของการผลิตรางรถไฟของโลกเลยนะครับก็คือประเทศจีนกับประเทศญี่ปุ่นนะครับการเริ่มงานวางรางวันนี้นะครับก็เป็นส่วนของสัญญาที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นรางที่ผลิตมาจากประเทศจีนนะครับแล้วก็นำเข้ามาลงท่าเรือที่แหลมฉบังนะครับเป็นรางสั้นขนาดยี่สิบห้าเมตรเราก็ขนรางสั้นยี่สิบห้าเมตรเนี่ยครับเข้าไปที่โรงงานของ อิตาเลียนนะครับที่วิหารแดงเพื่อเชื่อมรางยาวยาวประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับแล้วขนทางรถไฟจากวิหารแดงนะครับสระบุรีเนี่ยมาจนถึงสถานีรถไฟเด่นชัยนะครับเพื่อเตรียมในการที่จะเริ่มงานวางรางที่สถานีรถไฟเด่นชัยครับ
และในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของทางรถไฟสายนี้ โดยมีนายจเรลุ่งฐานี รองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เป็นประธานทำพิธีเปิดปฐมฤกษ์เชื่อมรางรถไฟ ร่วมด้วยนายประจักษ์จินดาจำรูนนายอำเภอเด่นชัย นายนิคมชุ่มใจรองนายกเทศมนตรีตำบลเด่นชัยพร้อมด้วยกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา ซี เอส ดี ซี ซี และกิจการร่วมค้า ไอ ที ดี นวรัตน์ได้เข้าร่วมในพิธีอันสำคัญนี้
พิธีวางรางเนี่ยถือว่าเป็นพิธีที่สำคัญนะครับมันเหมือนกับว่าเป็นการแสดงสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จนะครับผมเองเนี่ย ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าก็ได้มีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มต้นโครงการในยุคที่ผมรับหน้าที่นี้อยู่นะครับมาถึงวันนี้ก็เห็นความสำเร็จก็รู้สึกดีใจและภูมิใจมากนะครับที่เราจะมีเส้นทางรถไฟสายใหม่บริการให้กับประชาชนซึ่งในอนาคตเนี่ย ผมเข้าใจว่าไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือภาคธุรกิจหรือว่าส่วนต่างๆเนี่ยก็จะได้ประโยชน์นะครับจากการลงทุนเนี่ยที่ทางรัฐบาลหรือว่าประเทศเราเนี่ยนะครับได้มอบให้ในหลวงรัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านมีบุญคุณนะครับกับประสบนิกรของของท่านมากนะครับที่ท่านได้พระราชทานสิ่งที่มีประโยชน์อันล้ำค่าเนี่ยก็ให้กับพวกเรานะครับ
สถานีรถไฟเด่นชัยนะครับอนาคตกลายเป็นชุมทางแน่นอนนะครับปัจจุบันมีโครงการก็คือทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับและมีแผนที่จะก่อสร้างสายปากน้ำโพเด่นชัยนะครับแล้วก็เด่นชัยเชียงใหม่ถ้าทางรถไฟทั้งสามเส้นนี้ถูกสร้างเสร็จนะครับจะทำให้อำเภอเด่นชัยหรือสถานีรถไฟเด่นชัยเนี่ยมีความเจริญสูงมากครับเพราะว่าเรามีการก่อสร้างลานขนส่งคอนเทนเนอร์ที่สถานีรถไฟเด่นชัยด้วยซึ่งเศรษฐกิจในรอบตัวอำเภอเด่นชัยเนี่ยผมว่าออกไปอย่างน้อยห้าสิบกิโลเมตรเนี่ยจะต้องมาขนส่งด้วยระบบรางที่นี่นะครับสำคัญมากเด่นชัยคึกคักแน่นอนครับในอนาคต
พอเรามีโครงข่ายเส้นทางเนี่ยครอบคลุมไปทั่วประเทศแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนว่าการเดินทางการขนส่งโดยใช้รถไฟที่เป็นยานพาหนะเนี่ยนะครับในการลำเลียงสิ่งของหรือว่าคนเนี่ยไปตามที่ต่างๆเนี่ยสะดวกมากขึ้นนะครับการขนส่งทางรถไฟเนี่ยมันเป็นการขนส่งที่มีต้นทุนค่าขนส่งเนี่ยถูกกว่าการขนส่งทางถนนนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นทุนในเรื่องของเชื้อเพลิงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับในแง่การบำรุงรักษาหรือว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยรถไฟเนี่ยมีต้นทุนเนี่ยถูกกว่าเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโครงข่ายครอบคลุมทั่วประเทศแล้วเนี่ยประชาชนเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ประเทศชาติก็จะได้ประโยชน์จากการทำโครงการรถไฟทางคู่ทั่วประเทศครับ
ในส่วนของโครงการในภาคเหนือเนี่ยนะครับจะประสบความสำเร็จได้นะครับก็ต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วนปัจจุบันนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับทั้งหน่วยงานท้องถิ่นนะครับทั้งอำเภอทั้งจังหวัดนะครับให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่เราเข้าไปประสานงานนะครับงานนี้การรถไฟก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยเนอะครับ
พันเสายืน หมื่นเลียงคาน ล้านหมอนลาง สร้างล้านนา แล้วปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เรามานั่งรถไฟไปด้วยกัน